เตรียมเปิดตัว vivo X100 Series วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศจีน อาจมี 3 รุ่น พร้อมกล้อง Periscope 200 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีนก็ได้เตรียมเปิดตัว vivo X100 Series ในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับ โดยตามภาพทีเซอร์ของ vivo X100 Series จะมีดีไซน์ด้านหลังคล้ายเดิม เป็นโมดูลกล้องหลังทรงกลม พร้อมกับโลโก้ของ Zeiss T ที่ทำสัญลักษณ์สีน้ำเงินมาอยู่ตรงกลางแล้วครับ และขยับตัว T ไว้ที่ด้านซ้ายบนครับ ซึ่งการเปิดตัวของ vivo X100 Series คาดว่าจะมาพร้อมกันถึง 3 รุ่นคือ vivo X100 vivo X100 Pro และ vivo X100 Pro Plus โดยทั้งหมดนี้คาดว่าจะเปิดตัว global ตามหลังไม่นานครับ ส่วนสเปคหลักๆของ vivo X100 และ vivo X100 Pro จะใช้ชิป Dimensity 9300 ส่วน vivo X100 Pro Plus จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 นอกจากนี้สเปคตัวชูโรงของ vivo X100 Series จะเป็นกล้องหลังเลนส์ซูม ความละเอียดสูงสุดถึง 200 ล้านพิกเซล ในรุ่น vivo X100 Pro Plus ส่วนรุ่นน้องอีก 2 รุ่นจะเป็นเลนส์เทเล 64 ล้านพิกเซลครับ